อย่าเพิ่งเลือกวัสดุจนกว่าจะรู้ดีเทลนี้ก่อนนะครับ ที่ผมชี้ๆจิ้มๆให้ดูตรงนี้คุณเห็นไหมครับ หรือว่าไม่เห็น หลายคนถามผมว่าตรงไหนอะทำไมพี่มองไม่เห็น ก็เพราะมันถูกออกแบบให้แนบเรียบเนียน และใช้เฉดสีเดียวกับวงกบแบบเป๊ะๆ แถมวัสดุก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดทำให้มันกลืนกับงานกรอบประตูจริงๆ แต่ประเด็นคือถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นมุ้งจีบไร้ราง ต้องถามก่อนว่าไร้รางจริง หรือแค่รางมันเนียนจนมองไม่ออก เพราะในเชิงระบบมุ้งจีบทุกตัวต้องมีไกด์ควบคุมเส้นทางล้ออยู่เสมอ แล้วคำว่า barrier free ใช้กับมุ้งจีบได้ไหม ใช้ได้ครับ จริง ๆ ไม่ใช่แค่บาง หรือแค่สีเหมือน โดยเฉพาะเวลาที่ใช้ในบ้าน ผู้สูงอายุหรือช่องเปิดยาวๆ ที่ต้องการ flow การเดินแบบต่อเนื่อง ไม่สะดุดไม่มีสเต็ป barrier free ในทางสถาปัตย์คือการออกแบบที่ลดอุปสรรคทางกายภาพทำให้ทุกการใช้งานพื้นที่ได้อย่างไหลลื่น ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไกด์รางบางระดับ 5 มิลลิเมตร สีเนียนไปกับพื้น และเขี้ยวล็อกที่ประกบกับล้อตีนตะขาบได้พอดี ไม่มีหลุดไม่มีเด้ง จนผู้ใช้งานหลายคนเดินผ่านแล้วลืมไปเลยว่า นี่คือการทำงานของระบบที่เป็น barrier free จริง ๆ